เวทนาเวทนาปัจจยาตัณหวปัจจยาชาเทวะเสสวิราคะวะภิกขเวตถาคานิโรธาอุปาทานนิโรโธมุจติอภิสัมเวติอภิสัมพุทธิตวาอาปโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเวติอภินิคโรติสัพเพสังฆ
ตรัสตอบเทวดาว่า รูปของสัตว์ทั้งหลายย่อมทรุดโทรม นามและโคตรย่อมไม่ทรุดโทรม เหมือนดอกไม้บางประเภทออกดอกและมีเวลาบานอยู่นาน บางประเภทออกดอกในเวลาอันสั้น บางประเภท
เทวเกจมาตาปังโพชัญญาวามุนินโตตันเตชะภวตุเตชยมังคลานิสัจจาธิกมายนโรสาปัญโย
ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศน์ องค์
ผมต้องมาจับป้าเลย ต่อเลยครับ
อีกสักครู่นะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ ครับเมื่อพระสงฆ์ครั้งนั้น พิจารณาผ้าบังสุกุลจบแล้วพระสงฆ์ครั้งนั้นจะได้อนุโมทนาเมื่อถึงบทอาคาสิเมประธานสงฆ์ท่านเจ้าคุณพระกวี
กปา จันโทปันนรโสยะถา